ผลงานในอดีตที่ผ่านมากับรางวัลทั้งสโมสรและส่วนตัว เขาพิชิตมาหมดแล้วครับ ทั้งในอังกฤษ สเปน อิตาลี และรางวัลบัลลังก์ดอร์ 5 สมัย จารึกเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ลูกหนังอีกหนึ่งคน ร่วมกับลิโอเนล
And of course, we have
เมสซี่
a good relationship.
ใช่ครับ
We not had a dinner together
เรากำลังพูด ถึงคริสเตียโน
yet,
โรนัลโด
but I hope in the future.
แม้ความทะเยอทะยาน ความต้องการ การเป็นผู้ชนะยังคงมีเต็มเปี่ยม และยังดูเป็นเด็กหนุ่มวัย 23 ปี ตั้งแต่วันแรกที่โลกลูกหนังรู้จักเขา คริสเตียโน โรนัลโดครับ ตกลงกลับเข้าสู่ทีมที่เขาแจ้งเกิด แต่ในทีมก็เต็มไปด้วยปัญหามากมาย เขาก็ยังพาทีมเก็บชัยชนะ และทำประตูมากมาย จนเป็นดาวซัลโวอันดับที่ 3 ของลีกในวัยขนาดนี้ กับทีมที่ไร้ปึกแผ่น และตัวเขาเองก็ถูกมองเป็นตัวปัญหา และเมื่อทีมอดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ การหาทีมใหม่จึงเกิดขึ้น ทั้งที่เขาเป็นยอดนักเตะ แต่ไม่มีทีมใดเลยครับ อยากได้เขาไปร่วมทีม จะด้วยค่าเหนื่อยที่สูงลิ่ว และสิ่งที่เกิดขึ้นในทีมปัจจุบันของเขา จนสถานะปัจจุบันของเขาครับ ต้องตกเป็นตัวสำรองให้กับรุ่นน้องที่กำลังก้าวขึ้นมาในเส้นทางอาชีพ ล่าสุดมีรายงานว่าคริสเตียโน โรนัลโด เขากำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับ ด้วยภาระความกดดันที่ถาโถมเข้ามา เขาเพิ่งสูญเสียลูกไปในปีก่อน และกระแสต่างๆโจมตีเข้ามามากมาย จนลืมไปว่าเขาก็คือคนแบบเราครับ ที่มีความรู้สึกและร้องไห้เป็น ถึงคริสเตียโน โรนัลโดครับ ถ้าเราสามารถบอกเขาได้ เราอยากจะบอกว่า เขาคือที่สุดแล้วครับ และไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ในความสามารถของเขาอีกแล้ว แบบอย่างความเป็นมืออาชีพที่เขาทำไว้ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเตะรุ่นหลังได้ เป็นกำลังใจให้เขาผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ คริสเตียโน โรนัลโด นักเตะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดดเด่นในสนามด้วยชุดกีฬาพิมพ์ลาย Ballin Sport